สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมอาจารย์กิติเดชครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบประกาศข่าว และสร้างอัลบั้มรูป การปรับเปลี่ยนส่วนหัว หรือภาพสไลด์ส่วนหัวเว็บไซต์นั่นเอง โดยมีวิธีการดังนี้ครับ ทำการเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ จากนั้นสามารถเข้าได้ผ่านทาง www rtu.ac.th หากจำไม่ได้สามารถที่จะทำการค้นใน Google ได้ครับ โดยการพิมพ์เข้าไปเลยครับคำว่ามหาวิทยาลัยราชธานี ก็จะสามารถคลิกในลิงก์แรกได้เลยทันทีครับจาก Google Chrome จากนั้นวิธีการเข้าไปใช้งานระบบประกาศข่าวของเว็บไซต์สำนักกิจการนักศึกษาและบริการวิชาการให้เลือกที่เมนูคณะและหลักสูตร จากนั้นเลือกที่สำนักกิจการและพัฒนานักศึกษา จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาครับ จากนั้นเข้าไปทำการเลือกที่เมนูบริการและระบบฐานข้อมูล เลือกที่เข้าสู่ระบบ จากนั้นให้ใส่ User Password ที่ผมส่งให้ทางอีเมลครับ ทำการกดคลิกเข้าสู่ระบบ ในส่วนของการเพิ่มข่าวสาร ข่าวสารนั้นจะไปปรากฏอยู่ที่หน้าเว็บของบริการวิชาการในส่วนดังต่อไปนี้ฮะ ในส่วนเริ่มต้นของเว็บไซต์จะเป็นส่วนหัวเว็บครับ จะมีภาพสไลด์ ซึ่งเราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้เช่นกัน จากนั้นเลื่อนลงมาจะเจอส่วนของวิดีโอนะครับนำเสนอในส่วนกิจกรรมต่างๆ และตรงนี้ครับคือส่วนของข่าวสารและกิจกรรมของเรา ส่วนนี้เวลาที่ท่านอาจารย์หรือนะคณะผู้ดูแลระบบนะครับทำการอัพข่าวขึ้นไปก็จะปรากฏตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นข่าวที่ได้ทำการผ่านการดูแลและก็การกรองจากอาจารย์พิมพ์คณะพรซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบข่าวสารในส่วนนี้นะครับในส่วนต่อไปครับเราเข้ามาที่ส่วนของตัวฐานข้อมูลที่เราล็อกอินเอาไว้แล้ว ส่วนนี้นะครับเราให้ใช้ที่เมนู สร้างข่าวประชาสัมพันธ์ จากนั้นเลือกส่วนที่ประกาศครับ จะมีให้เลือกเป็นส่วนๆในการแสดงผลครับ เช่นข่าวสารและกิจกรรม จากนั้นทำการพิมพ์เนื้อหาที่เราต้องการเพิ่มลงไปตรงนี้ครับ เป็นส่วนหัวเว็บไซต์ ส่วนหัวจะปรากฏดังนี้ฮะนี่คือส่วนหัวของข่าวครับ และก็ตามมาด้วยเนื้อหาย่อยของข่าวครับ ตรงนี้นะครับ เช่น ทดสอบการ อัปโหลด ข่าวสาร เนื้อหาย่อย ข่าว ประจำ สำนัก กิจการนักศึกษา มีลิงก์เพิ่มเติมหรือไม่ ถ้าหากมีลิงก์เพิ่มเติมอย่างเช่น เราต้องการที่จะใส่ข่าวสารที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็น เว็บไซต์ต่างๆนะครับ เช่น ผมจะเอาเว็บไซต์ Image Speed Test เข้าไปนะครับ ผมทำการ Copy ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ แล้วก็วางลงไปในส่วนของนี่ครับ ช่องใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ Ctrl V วางได้เลยครับ สามารถ scroll เมาส์ด้านข้างตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนี้ครับ จะมีช่องให้ทำการอัปโหลดภาพประกอบครับ นะครับ ภาพประกอบหรือที่ใช้เป็นภาพประกาศข่าวนั่นเอง นะครับ ผมทำการเลือกนะครับในส่วนของ ภาพที่ เกี่ยวข้องครับ เช่น แผนทดสอบนะครับ SRS หรือตัว Software System นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราประกาศลักษณะนี้เลยก็ได้นะครับ เราสามารถทำการกดที่เพิ่มข่าวได้เลยครับ ระบบจะทำการโหลดสักครู่ครับ เมื่อทำการโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะครับ จะกระโดดมาที่หน้าตารางข่าวครับ เราสามารถที่จะ กด ทางฝั่งขวามือครับ จะมีแก้ไขข่าวครับ ปิดตา เปิดตา นะครับ แล้วก็ลบทิ้งได้ ทีนี้เราต้องการดูผลลัพธ์ครับ ในกรณีที่เป็นตาสีเขียวคือเปิดการใช้งาน เราสามารถที่จะไปกด refresh ที่หน้าเว็บครับ หรือคนที่เข้าใช้งานในภายหลังก็จะเห็นครับ นี่ครับ ก็จะมีข่าวสารขึ้นมาครับ ทดสอบการอัปโหลดข่าวสาร นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปดูเห็นไหมครับ ถ้าเกิดไม่มีเนื้อหาข่าว มันจะกระโดดไปที่เว็บไซต์ตัว Image Test ที่ผมทำการวางลิงก์เอาไว้ให้ นะครับ นี่ถือเป็นตัวที่เราสามารถที่จะทำลิงก์เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขครับ เรากลับมาที่ในระบบแล้วกดที่แก้ไขข่าวสารครับ เราเข้าไปทำการเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปตรงนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรม ในวันที่ 1 มกราคม 2565 นะครับ เราต้องการที่จะทำให้เป็นตัวใหญ่นะครับ เราก็เลือกส่วนที่ต้องการเหมือนโปรแกรม Word เลยครับ จากนั้นเราก็มาปรับ ตรงนี้ครับจะเป็นไซส์ครับ หรือเรียกกันว่า heading คือส่วนหัวของข้อความ heading 1 นะครับ เหมาะสมที่ใช้เป็นตัวพาดหัวข่าวครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่เนื้อหาเข้าไปโดยการกด enter ลงมานะครับ ตรงนี้เป็นคำแนะนำที่ควรปฏิบัติจะทำให้เราสามารถทำให้ข่าวเนี่ยกระจายไปสู่ระบบ Search Engine หรือ Google ได้อย่างรวดเร็วครับ ผมจะพิมพ์ไปว่า วันศุกร์ ที่แสนสนุกอย่างนี้ครับ เราก็สามารถที่จะแดงเมาส์ส่วนที่ต้องการนะครับ ปรับเปลี่ยนสีสันหรือขนาดได้ตามต้องการ ตรงนี้ต้องลองเล่นและทำการปรับแต่งไปสักระยะหนึ่งครับ จะคุ้นชินแล้วก็คล่องอย่างแน่นอนครับ ปรับเปลี่ยนสีได้ครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะพิมพ์เนื้อหาส่วนอื่นได้ เช่น 1 จุด สารสนเทศ กด Enter ลงมา 2 จุด คอมพิวเตอร์ ธุรกิจอย่างนี้ครับ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการกด แก้ไขหัวข้อครับ ระบบจะทำการโหลดสักแป๊บหนึ่งครับ สังเกตได้จากส่วนหัวด้านบนครับ จะทำการโหลดนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วครับ เราก็ไปกด refresh ดูที่หน้าเว็บไซต์ได้ครับ จะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหา เราคลิกเข้าไปดูครับ รอบนี้มีเนื้อหาอยู่ภายในตัวกรอกข้อมูลตรงนี้ครับ หมายความว่าเรากรอกข้อมูลเข้าไปตรง ส่วนเนื้อหาโดยละเอียดนะครับ จะทำให้ตัวข่าวนั้นเข้าไปสู่ตัว เนื้อหาย่อยได้อย่างนี้ครับนะเป็นการเขียนหัวข่าวนะครับพาดหัวข่าวแล้วตามด้วยเรื่องราวต่างๆ ตรงนี้อยากให้อาจารย์และก็คณะผู้ดูแลระบบลองฝึกซ้อมเบื้องต้นครับ เดี๋ยวเรามาพบกับหัวข้อต่อไปในการสร้างอัลบั้มรูปเพื่อทำการกรอก เนื้อหาที่เป็นส่วนรูปภาพสวยงามครับ